สวัสดีค่ะ Boonk Close To Heaven ค่ะ วันนี้บุ๊งอยู่ที่ห้องอาหาร Rain Tree Cafe นะคะ โรงแรม The Athenee Bangkok บนถนนวิทยุค่ะ วันนี้เราจะพาไปกินเป็นบุฟเฟ่ต์มื้อเย็นคืนวันศุกร์และวันเสาร์กัน ซึ่งจะเริ่มที่เวลา หกโมงจนถึง สี่ทุ่มนะคะ ราคาอยู่ที่คนละ สองพันหนึ่งร้อย บาทบวกๆค่ะ ราคานี้จะมีแต่อาหารเท่านั้นยังไม่รวมเครื่องดื่ม ทุกคนจะได้ welcome drink กันคนละหนึ่งแก้วนะคะ อันนี้เป็นอะไรนะโต้เขาบอกว่าอะไรนะ
อ่าจำบ่ได้
น้ำตะไคร้อะฮะ
อ๋อมีตะไคร้มีสะระแหน่
เนี่ย
แล้วก็มะนาว
มีเซรั่มด้วยฮะ
<laughs>
มันจะใส่เห็ดสันเดียไปซื้อ
จริงๆห้อยหลอดมานะ ทำไมไม่ใช้หลอดล่ะเธอ เปรี้ยวมาก สดชื่น โอ้โห ใส่มะนาวอย่างเยอะ Seafood on ice ค่ะ เริ่มจากตรงนี้เป็น crayfish นะคะ มีกั้งค่ะ ตรงนี้เป็นกุ้ง แล้วก็มีกุ้งลายเสือนะคะ กุ้งจะมีสองแบบ คาปูลาสก้า scallop มีปลาหมึกนะคะ หอยแมงภู่นิวซีแลนด์ มี mussel ค่ะ แล้วก็มีหอยหวาน หอยนางรมสดค่ะ มีสองสายพันธุ์นะคะ อันนี้คือ Fine de Claire จากฝรั่งเศส แล้วก็จะมีนอร์มังดีจากฝรั่งเศสเช่นกันค่ะ กระเทียม หอมเจียวค่ะ เลมอน มีซอสค็อกเทลนะคะ มายองเนส อันนี้เป็น ketchup เอ๊ะ เขาบอกว่า tomato hot sauce อะแสดงว่าเป็นซอสมะเขือเทศใส่พริกไง shallot ใน red wine vinegar นะคะ แล้วก็จะมีเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด มันก็คือปูนึ่งนั่นเอง หอยเชลล์ก่อนดีกว่า อืม หวาน คาปูลาสก้านะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดเขาอะเผ็ดแซ่บเปรี้ยว ไม่ค่อยหวานนะ กั้ง อืม ชอบหอยเชลล์มากเลยอ่ะ กินหมดไหมโต๊ะ
Yes.
<laughs> หอยนางรม กินกับตัว shallot ใน red wine vinegar นะคะ ตัว shallot ใน red wine vinegar เนี่ยมันจะ เปรี้ยวนำแล้วมันจะสดชื่นเวลากินกับตัวหอยนางรมนะ อืม ฉ่ำมาก คือบุ๊งชอบมากกว่ากินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอะค่ะ มุมชีสนะคะ มีหลายอย่างอยู่นะ มีกูแยค่ะเฮาจ้านะคะ ตัวนี้คืออะไรอะตัวอ่านซิโรโบชอง เป็นชีสนมแพะค่ะ อันนี้กามองแบร์นะคะ แมงกิโก้ค่ะ แล้วก็เป็นบรีอุ้ยของโปโต้ใช่ไหมเครื่องเคียงต่างๆที่กินกับชีสนะมีอันนี้ดีมากเลย
Yep.
ถั่ววอลนัทค่ะ แล้วก็มีพวกแบบผลไม้อบแห้งต่างๆนะมุมขนมปังค่ะ พร้อมเนยสด ตัวนี้เป็นแซลมอนที่เคี่ยวกับตัวผักชีลาวค่ะ อันนี้แซลมอนลมควัน cold cut ต่างๆนะคะ Black Forest Ham ค่ะ กินกับตัวเมลอนนะ จานชีสของบุ๊งนะคะ ทั้งบรีกามองแบร์ค่ะแมงกิโก้นะคะ แล้วก็อีกเนี่ยเอโรโบชองใช่ไหม เครื่อง <laughs> วอลนัทจะเยอะหน่อย <laughs> แล้วก็จานนี้เป็นพวกแซลมอนลมควันต่างๆนะคะ แล้วก็ cold cut ค่ะ ต้องบีบเลมอนให้มันหน่อยสิ
Okay. Thank you.
เดี๋ยวนะ บอกให้บีบใส่ในนี้คืออะไร อืม อร่อย อันนี้คือกำมองแบร์นะคะ อืม อร่อยจังเลยอ่ะ อันนี้เนี่ย โต๊ะชิมยัง
Yep.
อืม อันนี้กลิ่นจะแรงนิดนึง เนาะ
Yummy, isn't it?
อืม แต่อร่อยนะ หอมอ่ะ อันนี้เป็นชีสแบบแข็ง อืม อร่อยโต๊ะ เฮ้ตัวแซลมอนลมควันนะคะ บุ๊งจะกินกับตัวเนี่ย ไอเม็ดเขียวๆเนี่ย นี่นะ อันนี้คือ capers ค่ะ แล้วก็เอาพริกดองมา อืม อร่อยจัง บุ๊งเป็นคนชอบกินไอพริกดองนี่มากเลยอ่ะ อืม ชอริโซ่ ชอริโซ่จะเผ็ดนะ แต่มันเผ็ดนิดเดียวอ่ะ อันนี้ซาลามี่ อืม ซาชิมินะคะ จะมีปลาแซลมอนค่ะ ไข่หวานฮามาจิ ซาบะ หนวดปลาหมึกยักษ์นะคะ ปูอัด แล้วก็ปลาทูน่าค่ะ ซูชิประเภทต่างๆ รวมถึงมากิด้วยค่ะ ท้องปลาแซลมอนนะ ปลาแซลมอนค่ะ ฮามาจิ ทูน่า ซาบะ หนวดปลาหมึกยักษ์ เอาโต้กินไหน
Um,
everything
this one.
อันนี้เหรอ นี่ ของ
Yeah, I saw that coming. That's why I showed.
อันนี้ของหมามี
Yeah, I figured.
ท้องปลาแซลมอน
Pouting.
อือหืออร่อยอืม อร่อยมาก อืม ฮามาจิ มามสังเกตว่าอะไรไหม เวลามามกินฮามาจิอะไรมามกินคูณสองทีเลยอะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะกินท้องปลาแซลมอนคูณสองบ้าง มุมนี้นะคะจะเป็นฟัวกราค่ะ ที่นำไป pan fry นะคะ เสิร์ฟพร้อมกับตัว toast แล้วก็จะมีซอสก็คือเป็น berry sauce ค่ะ ส่วนตัวนี้คือ scallop นะคะ ที่เสิร์ฟกับตัว potato foam ค่ะ ตัวนี้จะมีส่วนผสมของทรัฟเฟิลด้วย ใครที่มองหาบุฟเฟ่ที่มีฟัวกรานะคะ ให้มาที่ Athenee เลยค่ะ เขาจะมีฟัวกราให้แบบไม่อั้นนะคะ อันนี้จะเสิร์ฟพร้อมกับตัวซอสเบอร์รี่ แล้วก็เป็นแครอท puree ค่ะ คือตัวบุ๊งเองอ่ะจะโรยเกลือเล็กน้อย บนฟัวกรานะคะ อร่อย <laughs> ชอบฟัวกรา scallop กับ potato foam นะคะ ตัวนี้ก็คือหอยเชลล์ฮอกไกโดค่ะ ตัวใหญ่อยู่ เสิร์ฟพร้อมกับตัวซอสไอ้ มันฝรั่ง มีกลิ่นหอมทรัฟเฟิล อือหือ กลิ่นทรัฟเฟิลชัดมาก ในส่วนของ Carving Station ค่ะ ตัวนี้จะเป็น roast beef นะคะซาลาเปาไส้เนื้อ มุมอาหารอินเดียค่ะ อันนี้คือปลาปลาดำนะคะ เป็นแบบ chips กรอบๆ ไก่ทันดูค่ะ แป้งนาน ข้าวบาสมาติ อันนี้คือแกงเดานะคะ เดาคือไอเนี่ย ถั่ว lentil อันนี้เป็นเดาสีเหลืองค่ะ แกงปลาสไตล์อินเดีย ซุปครีมเห็ดค่ะ ขนมปังโรลต่างๆ ไว้สำหรับกินกับซุปนะคะ ซุปมีอีกแบบหนึ่งตัวนี้จะเป็น ต้มยำไก่ ต้มยำไก่น้ำใสค่ะ อาหารจีนนะคะ ตัวนี้จะเป็นซาลาเปาไส้หมูแดง ไหนดูหน้าเว้นสิ <laughs> แล้วก็เป็นพวกติ่มซำต่างๆค่ะ แอบเปิดดูหน่อยอ่ะ
ไส้ครีมนะ
มีหลายอย่างนะนี่ไส้ครีม
ครีม
เหมือนเล่นเกมเลยอ่ะอ๋อไม่หนีนี่ไงคัสตาร์ด bun เขาเขียนอยู่ตรงนี้เนี่ยไม่อ่านเลยพวกหนูเนี่ยเหมือนกันหมด <laughs> อันนี้คืออะไรอ่ะ ติ่มซำค่ะ ก็จะมีขนมจีบแล้วก็ฮักเก๋า ไม่ใช่สิอันนี้ขนมจีบฮักเก๋าวันนี้ปลาหมึกผัดผงกะหรี่หมูสับผัดกะเพราแกงเหลืองไหลบัวกุ้งค่ะข้าวผัดปูอะไรอ่ะ
Vegetables.
โอเคโอ้โหดูหน้าเว้นอีก again อันนี้คือ mashed potato อาหารสไตล์ยุโรปนะคะ ก็คือตัวปลานะคะนำไป pan sear แล้วก็กินกับพวกเอ่อ olive อะไรนะมะกอกกับมะเขือเทศอะไรพวกนี้ ไก่บาร์บีคิว pan fry ซีฟู้ดกับซอส capers ค่ะ ปลาแซลมอนนึ่งมะนาวนะคะคะน้าน้ำมันหอยค่ะ มุมยำต่างๆนะคะ มีทั้งยำทะเลค่ะ มียำเนื้อ แล้วก็นี้เป็นแซลมอนโหยมันบดตัวนี้อร่อยมากเลยอ่ะเขาเขาบดแบบหยาบอะค่ะ แล้วมันก็จะมีกลิ่นหอมทรัฟเฟิลด้วย อืม อันนี้คือซีฟู้ดอืม ซีฟู้ดที่ดีคือซีฟู้ดที่พร้อมกิน ถูกต้อง ซุปครีมเห็ดข้นนะเนี่ยข้นอยู่เนาะเขาเอาเห็ดไปบดในในซุปเลยอะต้มยำไก่โหอันนี้สดชื่นจังเปรี้ยวดีอะตรงนี้เป็นมุมบาร์บีคิวนะคะ มีหลายอย่างให้เลือกเลย ก็จะมีทั้งซี่โครงแกะค่ะ มีเนื้อ ปลาแซลมอน ปลาหมึกค่ะ อันนี้มีเนื้อหมูนะคะ แล้วก็จะเป็นไก่ที่เขาหมักทำการหมักมาแล้ว scallop มีไส้กรอกด้วย แล้วก็กุ้งลายเสือตัวใหญ่อยู่ อ่ะตรงนี้จะเป็นเนื้อกับซี่โครงแกะค่ะ จาน grill ของเราค่ะ ตัวนี้คือเนื้อนะคะ ซี่โครงแกะค่ะ ไก่ไส้กรอกค่ะ แซลมอน กุ้งลายเสือ กินพริกหวานก่อนครับ
I should have expected that.
<laughs> มามชอบกินพริกหวานย่างหนูก็รู้อ่ะสิ่งที่กินง่ายที่สุดก็คือไส้กรอกนะคะ อืมไส้กรอกดีมีสมุนไพรอ่ะสไตล์แบบเยอรมัน อันนี้คือมันยังเนสนะ อืมเนื้อนะอืมบุ๊งจะชอบแบบ medium rare มากกว่า แต่เขาย่างมาแบบ medium แต่เนื้อเนี่ยไม่เหนียวนะคะ แล้วก็หอมด้วย ขอชิมซี่โครงแกะนิดนึงนะเว้นนะ
I mean, you say that, but he already is eating two right now.
<laughs> อุ๊ย แกะนุ่มมากอ่ะ จริง แกะดีนะ โอเคเลยอ่ะ ถ้าแซลมอนก็จะจิ้มจิ้มซีฟู้ดนะจ๊ะ เว้น อันนี้คือหน้าที่ของเว้นนะ แกะกุ้งให้มามหน่อย นี่มันไม่ได้มีแค่นี้นะเว้น หมดยังโต๊ะดีจังเลย มีลูกแกะกุ้งให้กินเนี่ย นี่คือกุ้งที่ลูกชายแกะให้นะคะ หวานพิเศษ อือนี่ไงเว้นยังไม่จบแค่นี้นะมัมสั่งมาเพิ่ม <laughs> กุ้งลายเสือดีมาก สดมาก เนื้อสด แน่นเด้งหวานอร่อยค่ะ very good อะไรอ่ะ
The Peanut butter uh, and brown.
อ่าอันยังแกะกุ้งไม่เสร็จเลยอ่ะ <laughs> มุมขนมหวานค่ะ ก็จะเป็นพวกเบเกอรี่ต่างๆของทางโรงแรมพานาคอตต้า อันนี้คือบุ๊งชอบมากเลยเป็นทาร์ตถั่วค่ะ peanut butter brownie มีทาร์ตผลไม้ เค้กกาแฟ พวกที่อยู่ในโหลนี่คือกินได้หมดทุกอย่างเลยนะ มีพวกคุกกี้ มีอันนี้butterfly นี่คือช็อกโกแลต praline แล้วก็ขนมไทยค่ะ บราวนี่ต่างๆ แล้วก็ผลไม้สดนะคะ ไว้จุ่ม dip ในช็อกโกแลตตรงนี้ ไอศครีมค่ะ มีทั้งหมด หก รสชาติด้วยกัน ซอเบต์ลิ้นจี่ cookie and cream มีซอเบต์เสาวรสค่ะ ไอศครีมกาแฟนะคะ สตรอเบอรี่โยเกิร์ต แล้วก็เป็นเกาลัด มีทั้งแบบถ้วยแล้วก็แบบโคน ตรงนี้คือ Apple Crumble ค่ะ กินกับวานิลาซอส ผลไม้สดต่างๆ ตามฤดูกาล น้ำแข็งใสนะจ๊ะ มีเครื่องหลายอย่างนะทับทิมกรอบลอดช่อง เพียบเลยอะสลิ่มก็มี ขนมหวานของเราค่ะ อุ้ย เอาแผ่นนี้ออกได้ไหม มันคือช็อกโกแลตขาวอะเดี๋ยวให้เว้นกินให้ อืมอร่อยมากทาร์ตผลไม้ เอาต้มผลไม้ข้างบนไปกินแล้วเดี๋ยวมัมกินข้างล่างได้ไหมมาแล้วครับ อันนี้คืออ๋อน่ารักมาก very good คือในทาร์ตผลไม้มันจะมีแบบตัวครีมคัสตาร์ดอยู่อะค่ะ อืม อืม apple crumble ค่ะ ราดโห ร้อนมาก
I thought it was some sort of cream soup.
ทำไมมันร้อนขนาดนี้งั้นเราเอาถ้วยนี้วางไว้ก่อน แล้วเราก็กินถ้วยนี้ค่ะ นี่คือถ้วยที่บุ๊งตักมาแต่แรก
<laughs> And why get another <laughs> one?
ก็ ชอบกินกันเลยตักมาสองถ้วย อืม อร่อยมาก มีกลิ่นหอม cinnamon ด้วย อร่อยมาก อืม อะไรอะ
อ่ะ
วางไว้ให้ รู้ว่านี่ของโอเว่น อันนี้ของมาม อันนี้คือพานาคอตต้า
ช้อนนะช้อนมีนะครับ
น่ารักมาก เป็นพานาคอตต้าวานิลากินกับตัวซอสเบอร์รี่นะคะ อันนี้คือไอศกรีมที่อาโต้ไปตักให้รสอะไรนะลูก chestnut
Yeah, that.
เกาลัด เฮ้ย ตักมาถูกใจมามาก ถูกต้องเฮ้ยรสนี้อร่อย คือรสชาติแบบเกาลัดเลยอะอร่อยเว้น รู้จักเกาลัดไหม
No.
ไม่รู้จักเกาลัด ไหนอาโต้ใส่อะไรมาให้มาบ้างทับทิมถั่วแดงลูกชิด
ไม่รู้ฮะสั่ง
ขนุน
ต้องให้กะทิธรรมดา
อืม ดีมาก เพราะใส่น้ำเขียวมามัมก็ไม่กิน
I know that.
อืม อืม อร่อยจัง เมนูที่บุ๊งชอบมากที่สุด สาม อันดับแรกก็คือ อันดับหนึ่งนะคะ ยกให้เมนู grill ค่ะ ก็คือชอบตัวกุ้งลายเสือกับไส้กรอก อันดับที่สองยกให้ Apple Crumble ค่ะ อันดับที่สามยกให้ตัวสเต็กเนื้อค่ะโอ้ยชอบอะไร
เออที่หนึ่งให้ปลาฮะ ให้ปลา
อ๋อตัว sea bass เหรอ
ปลาปลา mackerel ฮะ
อ๋อ mackerel นี่ อืม
mackerel ฮะ
อันดับสองอ่ะ
ให้ brown peanut butter brown chocolate brownie ฮะ
อืม
แล้วก็ที่สามให้สเต็กแกะฮะ
อืม แล้วโตชอบอะไรครับ
สเต็กสเต็กเนื้อฮะ อันดับสองคือเอ่อ where is it? Ah, here it is.
อันไหนอ่ะ
Mash เนี่ย mash right here.
อ๋อ mashed potato
Number three is uh ไอติมลิ้นจี่อร่อย
อ๋อ โอเค ถ้าไงเดี๋ยวบุ๊งอาโต้แล้วก็โอเว่นจะกินกันต่อแล้วนะคะ แล้วพบกันในคลิปถัดไปค่ะ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย